ถูกเลขแล้วซื้อทุเรียน
โอ้แสดงว่าถูกเยอะมากอะค่ะ
ไม่ไม่ถูกก็กิน
เฮ้ย สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ya Me Hey Channel ครับ ตอนนี้ผมมาสั่ง
เปียกบาง
อ่า ทุเรียนเป็นหนุนนอน
ไหนเนาะ อันนั้น
เดี๋ยวถ้างวดหน้าผมจะเฮ็ดโรงทานทุเรียนหมอนทอง สิบติดป้ายเลยอยู่อำเภอภูเวียงครับ แจกผู้ละหน่วยผู้ละหน่วย
เอาพี่
เอาหน่วยละสองกิโลขึ้นไป
ว่าเป็นจักบาทรู้สึก
โรงทานหมอนทอง
เมา
อ่า
แล้วปอกให้เขากินคนละ
บ่มีผู้ใดเฮ็ดดอกข้อยเฮ็ดผู้เดียว โอ้ยบ่อึดเงินก็แจกไปทั่วแล้ว ครับ นี่คือ ร้านพี่น้ำร้านพี่น้ำตั้งอยู่ที่ สามแยกอีหยังนี่เขาเอิ้น
แยก วัดโพชัย
สามแยกวัดโพชัย เข้าทางซอยวัด บ้านสงเปื่อยครับ นะเข้ามาทางนี้มีร้านเดียว มีร้านเดียวของอำเภอภูเวียงแซ่บกว่าหมู่
ขนาดนั้น
<laughs> ย่องย่อง